วันหนึ่งสองคลิป วันหนึ่งสองคลิป ไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ย ไปไหน ไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ย แม่ง แต่เกมเมื่อกี้เข้าไม่ได้ไอ้เชี่ย อีเซเลนติน่า จะหนึ่ง สอง สาม โอ้ มีสองด่าน มีสามด่านอยู่ มาจะเล่นได้ครบทุกด่านเลย มืด แป๊บนะ ไอ้เหี้ย แค่บรรยากาศก็วังเวงแล้วไอ้เหี้ย โอเค มีนิ้วเชี่ยนี่กูดีขึ้นเยอะเลย เอา ไปไหน ไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ย สัตว์เอ้ย อีเด็กเปรต เด็กเปรต แฮ่ ไม่แดกหรอก นี่ด่านหนึ่ง เออ แล้วกูจะนั่นลงคลิป VTube ค่อนข้างน้อยหน่อยพักนี้ เพราะกูไม่รู้จะอัดอะไรแบบไหน เพราะ VTube ที่กูตัดให้นี่เยอะมาก มีใครบ้างนะ เงียว พี่เงียว กับเหมย หมิงหมิง กับใครอีกวะ เยอะอะ เอาง่ายๆ เยอะเลย กูก็ไม่รู้ว่าจะตัดอะไร กูเลยแบบงดๆ หน่อยแล้วกัน เป็นวันหนึ่งสองคลิป วันหนึ่งสองคลิป ไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ย เด็กเปรต เป็นวันหนึ่งสองคลิปประมาณนี้ ประตูปิด อีเด็กเปรตเอ้ย โอ้ย เขาวงกต เกลียดเขาวงกต เอ้า เปิดแล้วเหรอ กูเกลียดเขาวงกต โดยเฉพาะเกมผีนี่ไอ้เหี้ย เอาสูตรมา มีด่านหนึ่งอะเนี่ย มีอยู่สามด่าน ประตูล็อก ห้องนี้มาแล้ว ไปไหนอีก โอ้โห นี่ก็ตัน ไอสัตว์เอ้ย แล้วกุญแจมาอยู่ไหนวะ ล็อก ไอ้เหี้ย กูหลบอยู่ ไอ้เด็กเปรตเอ้ย ไอ้สัตว์ รอบที่สอง เปิดประตูให้กู ประตูเปิดช้าชิบหาย สมุด อันนี้ โอเค สองเล่มแล้ว ถ้ามันไม่จัมป์สแกร์ใส่มา ก็ไม่ค่อยกลัวนะ กำแพงตันอีกแล้ว ตัน กูเกลียดทางตัน ไป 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 สุดขอบฟ้าโน้นนภาไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าไกลนภาแสนไกล ขอบฟ้าไกลไปถึง ใจฉันแทบติดตรึง ใครทำน้ำแดงหกวะ เสียดายน้ำแดงไอ้สัตว์น้ำแดงโซดา ล็อก เชี่ยแม่ง ไอ้เปรตเอ้ย อันนี้ มันเขาวงกตแต่กูเกลียดเขาวงกตชิบหาย แม่ง สมุดสมุดสมุดนี่ไม่ใช่สมุดสมุดสมุด ไปทำอะไร หืม ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย โถขี้เหลืออีก4เล่มไอ้สัตว์ แล้วกุญแจมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยสักดอก ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย สัตว์เอ้ย มันจำสแกร์ต่อหน้ากูอ่ะ กูก็ตกใจดิเชี่ย สุดขอบฟ้านภาแสนไกล ขอบฟ้าเหลือเกินจะไปถึง หัวใจฉันแทบติดตรึม ตอนนี้ กุญแจไอ้เชี่ยแม่งนี่ อืมฮึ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 มชาชาชาดาดาชาชาดาดาชาชาชาดาดา ชาชาดาดาชาชาชาดาดา ชาชาดาดาชาชาอ้าว ชาชาดาดาชาชาชาดาดาชาชาดาดาชาชาชาดาดา ชาชาดาดาชาชาชาดาดา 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 อีกสี่เล่มมันหายไปไหนวะ กุญแจก็ไม่เจอเลยสักดอก นี่ทางที่กูมาใช่ป่ะตอนแรกๆ โอ้ไม่ใช่ อันนี้กูเห็นไอ้สัตว์ เปิดประตูให้กูด้วยไอ้สัตว์จะทำลายจับกูไปทำผัวไงไอ้เหี้ย อะไรจับกูไปทำหัวเหรอ ไม่เชี่ยกูว่าแล้ว กุญแจ อยากได้กุญแจ ทางตัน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  เรื่องจำแกของเกมนี้แม่งกูให้เต็มเลยนะเนี่ย แม่งเอ้ย แต่ถ้าเกมไอ้ Dead Eye อะไรไอไอ้เชี่ย ถ้าเรื่องกด แบบความกดดันกับ jump scare ไอ้เชี่ยกูให้เต็มหมดเลยไอ้เชี่ย ถ้าใครไม่เคยเล่นน่ะ ให้เต็มหมดเลยมึงไปลองเล่นเลยดูเลยไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่ง อีเด็กเปรตเอ้ย กูต้องรีวิวอีก2เกมเอ้ยรีวิวอีกเกมนึงนะเนี่ยไอ้เชี่ย ทางเก่าเหรอโอ้ไม่ใช่ ใช้กุญแจแล้วได้อะไร ได้อะไร ไม่ได้คุยเลยเลยสัตว์ เปิดมาแล้วไม่มีควยอะไร มึงสักทีนะ มึงมาสักทีดิ เหี้ย มึงดึงหน้ากูจังไอ้สัส คิดว่ามึงสวยเหรอฮะ อีชะนี เปิดแล้ว ทางออกอยู่ไหน หนังสืออยู่ไหน สมุดอยู่ไหน ไอ้สัส ห้องโล่งชิบหาย ห้องนั้นเริ่มจะโล่ง โล่งเกินไป เออ แม่งเฮ้ย กูเกลียดการจัมป์สแกร์ เอาสมุดมา เหี้ย เหลือสามเล่ม กูต้องรีวิวอีกเกมนึง ตัดจบได้ไหมนี่ เหี้ย สคิปดีไหม จนกว่าจะเจอเนี่ย เออ สคิป มา ไอ้สัตว์ หกเล่มกับกุญแจอีกหนึ่งดอก ถ้ามึงไม่รู้นะ ตอนนี้กูอัดเกือบชั่วโมงแล้ว ไอ้เหี้ย ห้องกว้างมาก นี่ด่านแรกนะนี่ เกิดมามีควยอะไร โอเค เจ็ดแล้ว มีอะไรอีก กุญแจมีไหม อยากได้กุญแจ กูอยากได้กุญแจ กูขอกุญแจ กุญแจ อยากได้กุญแจ เล่มสุดท้ายแล้ว ไอ้เหี้ย ถ้ากูตายด้วยเล่มสุดท้ายเนี่ย กูเปลี่ยนเกมเลยนะ ขวาร้ายแสบปี เพลงนี้ กุญแจ กูต้องการแค่กุญแจ มันมีอยู่สองห้องที่กูยังไม่ได้เปิด กูขอแค่สองดอก ขอสองดอก ดอกเดียวก็ได้ไอ้เชี่ย เอามา เอามาให้กู เอามาให้กู กูต้องการกุญแจ เดี๋ยวกูสคิปอีกนะไอ้เหี้ย คลิปวันวันหนึ่งกูอัดเป็นชั่วโมง ชั่วโมง ลง YouTube ก็ไม่ค่อยมีใครดูหรอกไอ้เหี้ย เออ สกิปเถอะตอนที่กูได้กุญแจแล้ว มา ไอสัตว์ เปลี่ยนเกมเลย ไอ้เหี้ย หาโคตรนาน หานานชิบหาย โฆษณา ไอสัตว์โฆษณา ไอ้เหี้ย แล้วก้มหน้าไม่ได้นะไอ้เหี้ย เหี้ย ก้มหน้าไม่ได้ กูก้มไม่ได้ เชี่ย เสียงเพลงหลอนว่ะ ยิ่งเดินยิ่งมืดนะเนี่ย พี่โตอย่านะ พี่โต เหี้ย เสียงมาจากไหน โอ้ สามเล่มแล้ว โรงงานร้าง เชี่ย ตกใจ เนี่ย ที่ไหน ที่ไหน เหี้ย ตัวอะไร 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 ตัวอะไรอยู่หลังกู ตัวอะไรอยู่หลังกู อ่ะ กูตาย ด้วยพี่โต ไอ้เหี้ย กูไม่เห็นผี กูไม่เห็นผี โฆษณา ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูไม่เห็นผี ไอ้สัตว์ โฆษณาสี่รอบ ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย กูไม่เห็นผี ผีอะไรอะ อยากเห็น ไอ้เหี้ย ผีอะไรอะ เป็นผีอะไรวะ เชี่ยฟังเสียงดิ เชี่ย โรงงานอยู่ไหนวะ โรงงานอยู่ไหน โอ้ สองเล่ม อีกสองเล่มอยู่ไหนวะ ก็แมปไม่โหลดแมปไม่โหลด ลบ ต้องเดินขอบขอบแมปอะ ไอ้ยี่พี่โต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 ไอ้ยี่พี่โตเหี้ยผีพี่โตเหี้ยผีพี่โตไอ้เหี้ยผีพี่โต พี่โตอยาพี่โตพี่โต พี่โต ไอ้เหี้ยผีพี่โต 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 ไอ้ปั่นดีว่ะ ออกน่ากลัวด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผีพี่โต ไปไหนวะ สมุดหายไปไหนเอาสองเล่ม อีกสองอัน อีกสองอัน เหลือสองอัน ไปไหนแล้ว แล้วใครอยากให้ตัดคลิปวีทูเบอร์คนไหนเป็นพิเศษแบบบอกกูที กูไม่รู้จะตัดของใครแล้ว กูตัดให้เยอะ กูตัดคนอื่นเยอะมากอะ คุณมิสึกิ เหมย หมิงหมิง หมิงหมิง พี่แงว แล้วพี่หูกระต่าย ก็เยอะอยู่นะสำหรับคนเดียวมันเยอะ ช่องอะไรวะ ช่องอะไรไม่รู้แต่เขาตัดของพยองพี่ 07 ไอชา และบาทหลายสตังค์สี่ห้าคนเขาจัดว่าเยอะอยู่นะสำหรับเขาอะแต่คนตัดหลายคนก็ถือ ไอ้เหี้ยพี่โตผีพี่โตผีพี่โตผีพี่โตไอ้เหี้ยปั่นว่าเกมนี้ผีพี่โต เสียงมันอยู่ใกล้มากอะเฮ้ยอีกสองเล่มมันหายไปไหนวะเฮ้ยอาโลสองเล่มหายไปไหนสองเล่มหายไปไหนวะเอ๊ะเดินไม่ได้เฮ้ยหายไปไหนวะอีกสองเล่มอีกสองเล่มหายไปไหนแล้วก็เพนกุด้วยปกติกูจะตัดของเพนกุนะแต่ฝั่งนี้เพนกุกูไม่ค่อยตัดเว้ยเพราะไม่รู้ทำไมโยพี่โยพี่โยพี่โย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 ไอ้เหี้ยตายพี่โตไอ้อีกสองเล่มมันหาไม่เจอว่ะมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะอ่ะมาอีกเกมเซเลติน่าเรื่อง jump scare กูให้10อ่ะเรื่อง jump scare เนี่ยกูให้10เลยแต่ของมันน่ะแบบหายากนิดนึงอ่ะตอนนั้นกูไปอัดใต้ต้นมะม่วงไงไอ้เหี้ยกูหาไม่ค่อยเจอเลยอ่ะเรื่อง jump scare ให้เต็ม10อ่ะต่อมาพี่โต jump scare ไม่มีการ jump scare แต่มันปั่นไว้ผีพี่โตไอ้เหี้ยได้วะถ้าเกมไหนดีสุดแบบอยากเล่นแบบน่ากลัวน่ากลัวปั่นๆน่ะแบบน่ากลัวก็อีเซนติน่าถ้าแบบปั่นๆก็ผีวิโตแต่จะหาของยากนิดนึงนะแม่งหายากชิบหายสัตว์เอ้ย ตอนนี้กูก็กำลังหาเกมมาเล่นอยู่ ก็คลิปมีแค่เนี้ย มาจ้า